รายการ SAFE SAVE DRIVE ในวันเสาร์ที่ 10 มิถุนายน 2566 มีสาระและความรู้ด้านยานยนต์นำมาฝากให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยครับ
ช่วง SAFE DRIVING ที่ปัดน้ำฝน ปัดไม่สะอาด ปัดแล้วกระโดด เกิดจากอะไร และควรแก้ไขอย่างไร
มาย้ำเตือนกันอีกครั้งสำหรับการขับรถในช่วงหน้าฝน ฝนตกน้ำระบายไม่ทัน พื้นถนนมีแอ่งน้ำ ขับมาเร็วๆมันก็อันตรายมากนะครับ อาจจะควบคุมทิศทางไม่ได้ และระยะเบรกก็ไม่เท่าเดิม
ช่วง Auto News ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด
ช่วง AUTO Story เรื่องราวของคนรักรถโดยคุณเอก ศรีวรจักรเสาร์นี้ผมขอนำทุกท่านไปรับฟังตอนที่ 3 ของรายละเอียดรถโบราณ รถคลาสสิกรุ่นต่างๆ ที่จอดอยู่ภายในงานประกวดรถโบราณครั้งที่ 45 เมื่อวันที่ 17 ถึงวันที่ 21 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมาโดยในวันเสาร์นี้จะเป็นกลุ่มรถญี่ปุ่นและรถสวีเดน คนรักรถคลาสสิกทั้งหลาย อย่าลืมติดตามรับฟังกันให้ได้นะครับ
ท่านสามารถฟังทางออนไลน์พร้อมกับสถานีวิทยุได้ทาง YouTube SAFE SAVE DRIVE on line และทาง Facebook www.facebook.com/safesafedrive ดำเนินรายการโดยคุณกันตธรรม ราชวัลลภานุสิษฐ์คุณอัฐฒา นายเรือ และคุณเอก ศรีวรจักรอย่าลืมติดตามรับฟังกันให้ได้นะครับ